เพราะว่ามันหกเดินบ้านขวาเพิ่นเนาะเพิ่นการสิได้เอาออกนะพี่น้องอันเดีแตกได้สิมียังใค่ก็คุ้มาโมจิเลยครัมคุณพาวเมื่อไเนเาอาร์เสียมเี่ยขาเอาเื้อ

สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและกะต่างประเทศนําเดอร์มันนี่มาพ่อคันคือเก่าอีกแล้วกับส่องยูทูบเบ่าพรน้ะพี่น้องซึ่งสสำหรับคลิปนี้เ่าพรก็ได้เดินทางมาหาครอบครัวสองแม่ลูกอีกตามเคยนะ้พี่น้องก็คือสิมาอัพดงอัพเดทเฮือนซานของผนคือเก่านะ้พี่น้องว่าทางส่างผนหิตไปหอดคันใดแล้วนะ้พี่น้อง ซึ่งทักษงอีกคนเพิ่นก็ได้มาเห็ดแล้วเนาะพี่น้องซึ่งเมื่อวันก่อนเนะี่ยเพิ่นก่หยุดเนาะเพราะว่ายาติพี่น้องของเพิ่นเสียเนาะเพิ่นก็เลยหยุดประมาณสองหาสามวันนี่แหละเนาะพี่น้องและการมิน้เพิ่นก็ได้มาเนาะซึ่งงบสร้างบ้านสองไม่ลูกกายังพอทานพอเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เงินน้ำซองประพรอยังเรืออยู่ทีสามล้านเจ็ดแสนนะพี่น้องที่แรกก็เรืออยู่สี่ล้านแปดแสนนะพี่น้องก็พอดีมือวัดก่อนนะทั้งประพรก็ได้สมทบนะพี่น้องสมทบซื้อไม้สิบหกตัวเนาะซึ่งประพรก็ได้เอาเงินพระอาจารย์ล้านห้าล้านห้ามาบวกกับเงินผู้ใหญ่จจดีทั้งซองบ่าสัญญาเปิดสมทบเข้ามามือวัดก่อนอะไรนะพี่น้องหนึ่งล้านหนึ่งแสนเอามาสมทบกับเงินพระอาจารย์ล้านห้านะพี่น้องเพราะว่าขาไม้นะ สองล้านหกแสนกีบเนาะไม่บพอเนาะเป็น้องไม่สิบหตูเนาะสรุปแล้วเงินในซองของประพรยังเหลืออยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนกีบเนาะเง,เงินที่เหลือก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่จะดีทั้งซองบาสัญญาแหละเนาะ อาลายอาทิตย์ก่อนเพิ่นสมทบเข้ามาวัวสันซะเพราะว่าเมื่อวัดก่อนทักสร้างเพิ่นก็ได้เบิกเงินนะพี่น้องเบิกนำซองเบาลาเนาะแปดล้านนะพี่น้องค่าสร้างรวมทั้งเบิดนาสิบแปดล้านสรุปแล้วค่าสร้างนะยังเหลือสิบล้านนะพี่น้องซึ่งในซองเบาลาก็าแต่ก่อนเพิ่นก็มีสิบสองล้านนะพี่น้องสรุปในซองเพิ่นก็น่าจะเหลือประมาณสี่ล้านเนาะสี่ล้านบวกกับซองบะพรก็สามล้านเจ็ดนะพน้องก็ปฏิเป็นเจ็ด น้พี่น้องกับพ,พ่ออยู่ดีเนาะพ่อเฮือนยังประทันแล้วบางทีตะปูเบิร์ดบออันนั่นอันนี้เบิร์ดบอเนาะทางเขากระซื้อเพิ่มนะ้พี่น้องถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีทันและอยากสมทบเข้ามากะยินดีหลายๆเนาะทางเขากระหับนาทีเป็นสะพานบุญน้นะพี่น้องโอเคนะ้พี่น้องเผื่อว่าเป็นการเสียยวลาเวลาเดียวเข้าไปอัปดงอัปเดตเฮือนซานทางแม่คำตาหรือว่าน้องเดนนา,นากันเลยเนาะและก็รที่ได้สอบถามทางแม่คำตาและเล็กอันน้อยนะ้พี่น้อง สภาพอากาศกับเมื่อนี้กับแดดออกน้นองไปน้องเมื่อวานนี่คือค,คึมอยู่เนาะแต่โมู้ว่าพายุเ่นวิตรวบหรือจังใดน้นองไปน้องสิงป,ประพอนธกับจังไ้วิทย์ไว,ไวน้น้องภาวะเส้นทางการลำบากน,นอ้องไปน้องอ่ามือนี้เห็นแดดออกคือว่าดีใจน้องเนี้ยแดดเปี้ยนเียเลยเนาะอ่าพายุบัวลอยน้นองไปน้องก่อนอื่นกับพาสมอเรียน่นคือเก่าเนาะ บัทนันเคลื่อนที่ไนไดนนะพี่น้องเพราะว่าฟ้าตัวทางหลังนะ่ะเติดใส่ตั้งแต่เมื่อวานอนยะ่เนาะสงสัสยทั้งส่างเพคกนกะห้ากลมาเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเวลาสี่ข่าวบ่ายเลยนะพี่น้องสี่ข่าวบ่ายเลยดิสงสัสยคทนท้องกลมาเนาะเติดใส่ตั้งแต่เมื่อวานานี่ค้างเนาะ มาบ่าสร่างฮักกมาบ่าแม่ <c oughs> ข้าพี่น้องตายอยู่ว่าจะตรงเอาเนาะเดี๋ยวไปถักทายทางแม่น้องเนน,นาก่อนสบายดีโซน,น,นตึกเที่ยงแม่น้องเนนาเชียวต่อไม่พอบ้านออกสัตว์บ่ าตัวควานบอลลอนบอลอะบอลลอนนะถือว่าคมอยู่เนาะหรือว่าตอไม้ไาบ้านอ่อนบล๊อมอควานจะเข้านะควานคมคมในนอนเบิ่งฟันเลยเปิดใจเอาตอไม้พาบ้านอันนี้ออกนะพี่น้องก็ถือว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ยทำแผ่นพิ่นเห็ดกระเบิดได้ะพเกินทิศหนึ่ง อย่างบม่ได้อย่างละอนนาเ,เพราะว่ามันหกเดินบ้านของเพิ่นนะเนาะเพิ่นกาสิได้เอาอ้อนาะพี่น้องสึ่งมื้นนี้เพิ่นกับพันไปจักต่อแหละสามต่อสี่ต่อนี่นะเนาะน้องเนนหน้าไปห้องเฮี่ยนมนื้นนี้เนาะพี่น้อง ดีแต่ว่ากอแม่พอบ้านตัวดีบ่หกปันไดพอผันทางอยู่ตลอดกอตัวนั้นเจ้ากระเชาออกบ่ทางแล้วจะน้อยนี่อ๋อเอาออกเบิดเนาะแล้วเกื่อนเพราะว่าแถวนี้นะกอแม่พอบ้านลายแล้วพี่น้องบ่เป็นยังดอกมันมีแต่ใบตายหมดอ่าเปิดอาศัยกินอยู่อยู่หันก็ได้เพิ่นว่าเนาะอาศัยกินอยู่หันอันนี้มันเกะกะเดินให้แคบเพื่อเลี้ยวออก ซึ่งหลายหคนกะบ,บุอยากให้เอาออกนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกะมันหกเพลอนของเพิ่น <st> นั่นเองเหตุผลที่เพิ่นบอ,อ,อกนะเพราะว่าอยู่ทั้งนี่แคมเซกับบอึดกอไม้นะพี่น้องถ้าว่ายาก็ไม้ก็สามารถกินได้เพราะมันเป็นของของรวมเทากับอาศัยกิน่นทำบุได้แปขายกินได้นะพี่น้องถ้าขายนะั่นเพิ่นกะบ่อยขายคือว่าเลยกินดำเถื่อนดำใดนะแต่เขาอยากเอาไปแกงกิน ถ้ามีรถอันคูโบตา้ารถไทยใหญ่ถุยดิแป๊บเดียวน้อนึ่ <laughs> สองกอถุยไปลุงแคมเซ่ผู้น้องพี่น้องถ้าแมนว่าเพิ่นเอาออกทีละตอทีอละต,อ,ละตอนี่ก็ปาด์ททุกถ้าแมนตั้งใจสกอละทิบสองกอกัสองสิบถ้าแมนราคอยหยุดตัวนั้นกับดง เปินเดือนเะไร่มื่ไหดับซะบา่ดบ,บโอ้บมนาเราจะโมเห็นเงื่อนที่เนาะไฟดับแต่เศร้าพูนเมื่หน้าเราพอพรเปิดพัดลมจังหวะคือว่าไพา่เต็มน้า ถ้าว่าเจ้าอยากเอาไปทิมเจ้าต้องถูกมันแตกอ่าถูกมันแตกแล้วเจ้าก็ไปโยนเข่ากองไปเผอบ้านอะไรแตกอะไรสิมียังไม่มได้มนันนะกำลังว่าไปทิมก็ได <s> ้ใส่อใส่ดินใครหวานมากที่มันไปพ่อ,อยนะพี่น้องเลยมันโดน,ดนแล้วมันันใส่ดินแล้วจออได้ยังมีคุณค่าเลยไม่ได้ยัง เอารารมเสียมดีกว่าเอาเดเกเเนตะขอบอกปันปูนตังปนยอเจาต่เป็นปูนซีเมนต์นอกเพลาอนี่แหงบ้านวะพรอเอยปุ่งก็แบบนึง เดี๋ยวนี้ก็มีคลายพ่อแม่คำตาเดี๋ยวนี้พ่อไม่เขาใช้แต่กระพุยอันเขียวๆนั่นเนาะอ๋อไม่แต่กระพุยเดี๋ยวนี้ค่ะแต่พออะมันทนกว่าอันนี้โบทนกว่าเลย เด้นายหาหาต่อล่ะโอ้ก็ถือว่าไว้อยู่เนาะพี่น้องคันแม่นตั้งใจเอาออกจักมือแม่ครับตาเจ้ว่ากัมือนึงกับมดอันนี้อยอดบ่ทิดนึงบ่ฮอบ่ฮอเนาะตั้งใจเฮาหลายบันเฮ็ดหนี ขณะพนันกกระบักได้พี่น้องได้หาต่ออะไรแต่บุ้งหัวทา,ทาวาไซรถไทยใหญ่นี่เจีิวออกได้บนาะพี่น้องได้ได้เขาก็บักเ,เพราะว่าก็ไม่ไปบ้านนี่ห้ามันหยาบนะหลังมันแล้วก็มีต่กตาเมันนที่เป็น หนึ่งสองี่ห้เจรือเจ็ดลำก็ไมเทนิลายนะพี่น้องเอิว่าบอสิได้ปัได้อกเป็นว่าตัดออกดีกว่าดังได้ไดหมยามหนาวกันน่อย cho chưa bắt thêm tay bữa nay xong nó xiêm phút đúng không nó kê cá nó thì nó đây, lấy gì hay phần nào พอเวลาเฮาย่างไปย่างมานี่เก๊กก้าขนาดตัวให้เปิดขุดออกละงัดเอาบ่อนอันน่ะเปิดกบใหม่ได้กบอยู่เิงแล้วเด้อนี่ับบ่อนนี้บ่เิกบเพี่น้องบ่ได้้ันีกบเด้ออืออล Dễ ổn này Thế anh gà tì Đó, tôi Đây là cái chiếc tiền của cái ạp Ờ, chú mẹ Anh ơi, nó nhé cốp bỏ anh hả? đó này cốp Cốp, cốp, Ừ, Mà sai là bao? Cốp dù thương rồi nó Dù thương rồi đó Mà ừ. bài Kê cá Ồ, cái đồng rồi ừ, đấy, em quang phải Hãy subscribe cho kênh Ghiền <laughs> Mì ừ. Gõ à. Để không

เจ้านะกิจิ่ใช่รอมาแต่ไนอมาแต่บางเน้อคอนเนียงคอนเนียงอดาเราไปคายอิดาอยู่นหนจนบวะ มักจีดาในชวนตัวเองบ้่เรนนอนยิ้มก็ได้ต้องมาแน่นะตะบนเจี้ยวกระทดบอยู่มักจีดาในในน้าตัวเองบ้า่ฮะนนมกะักจนะีดาในน,น้าตัวเองยิ้มว่าใครจังได้ก๊า เอาเไปจะมาเนี่ยงกไปจกเลยเางแม่ตงแม่ปไปทงอะไรไม่เล่ไม่ปไม่ไม่ไม่เกาะเรื่งทงแกมมะจือมวทงตทนมทงกาตมวจะแย่ต่งตีก่อยก่อนาต้อเอเกะปนีฮะเกาะหรอมันหวานช่ว่นอะหวานเฮ ใคทงก็ได้ยังได้พอชามชิปทงหนึ่งทคาได้ก่ชามชิพัชอยไม่เ่าแล้วยักชื่อตุกภิกชอยทงหนึ่งเด้อทงหนึ่งชิบคายไปล้เก็กันมาทงหนึ่งก็นช่างซีซีฮะซิมีคนกินอยู่บ่ซีซื่อนี่เนาะกิ นี่เด<า>ี๋ยวมังอ่ะว้ไม่เะไมีม้อสีสอยทงนึ่งเสูงสาวว่เออแาคเนเลยโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเปิ่งทางเทิงกันก่อนเนาะยังประทันได้พาเ็บซีเปิ่ง แสดงว่าแต่เศร้าๆนี่ไพ่รับบทสัโอ้นี่แล้วไพมาบทกเซตใต้พี่โนโอ้องคะแนนแรกแล้ทางเสืองหัวเนาะส่วนรอไพ่นีอง่วสองชั่วโมงรอไพ่อ๋อถูกเอาไปสัง ท <c oughs> ำความสะอาดน้ำในคำตาเวลาเผนเห็ดแล้วมันจะบุสะสมนี่นะพวกอันนี้เวลาใส่พาแล้วมันจะยากทำความสะอาดอันนี้แค่เนื้อปัดเดี๋ยวเวลาเผนเห็ดแล้วก็ปัดพเพลทีแล้วก็ปัด จ,จ้าอันเ็จเวลาผลขันพา,า,งงาได้ยังยากนะเอาน้ำจากตู้คแล้วอปะแม่อ่าตูน้นุ่น้องสั่งน้ำให้เพื่อนเจ้าอันตอันเ็ดอ้าวขันชิ้าเวีน อ้าแป่น่ะนะคะปะเ็ดแล้วพ่นดักปัดอ๋ปัดอันนี้่นสีอันนั้นจะหน่อย่นกบแล้วเลยนับก็ได้กบแล้วแล้วว่าแทจะนำกระตกีออ่่นอี่เลยวะ อีหลอตากเมีนแล้วยรังไขเจ้าบอกอนี้แล้วเนอีกประมาณสิบห้ามือแล้วบอกแล้วเนาะตีตีไปยังฮะคันมันหมดสะก็ขายัง<ะ>เลยอ๋อบาดเจ็บบไดเป็นอยากกินน้ำเ,เลย โอ้อ่ใช่เสียมันกินไหมชิทมใชมาแต่ห้งเฮียน<ด>ตอนแรงเด็เข่าปะเข่าเอา<ด>บริดขีจักรยานเ<ด>สร็จแล้ง,งความน่ามาได้ดดทางเพื่อนเนาะอยากกินต้มติ 三朋